โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำใบงานที่เก้ากันนะคะ โดยเขาก็จะให้สมการมานะคะในช่องซ้ายมือนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ให้ใส่นะคะว่าเราจะต้องแก้สมการยังไงบ้างนะคะ ในแต่ละขั้น ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อแรกก่อนนะคะ เป็นตัวอย่าง ข้อแรกเนี่ยก็ให้สมการมาว่า ห้า เอ บวก สิบสาม เท่ากับ สามสิบแปด ใช่ไหมคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องทำการกำจัด สิบสาม ออกไปก่อนถูกไหมลูก กำจัดยังไง กำจัดโดยการนำลบสิบสามนะคะ มาลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ พอลบออกแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือนะคะ ห้า เอ เท่ากับ สามสิบแปด นะคะ อ่ะ ก็จะเหลือ ห้า เอ เท่ากับ สามสิบแปด ถูกไหมนะคะ จากนั้นขั้นต่อมาทำยังไง เราก็ต้องนำห้าเนี่ยออกไปถูกไหมคะ ซึ่งห้ามันกำลังหารอยู่ เราก็ต้องทำเครื่องหมายตรงข้ามกันนะคะ ก็คือเอาห้ามาหารทั้งสองข้างของสมการ ก็เลยได้เป็นขั้นที่สองอันนี้เห็นไหมลูก ห้าตัดห้านะคะ เหลือ a นะคะ ห้าหารยี่สิบห้าก็เหลือห้าถูกไหม ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้านะคะ ดังนั้นคำตอบของสมการก็เลยเป็นห้านะคะ ทีนี้ในข้อที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่ามันคล้ายกับข้อข้างบนมากเลย เพียงแต่ว่าเนี้ยเปลี่ยนจากการลบนะคะ เอาอันเนี้ยโจทย์มาต่างกันหน่อยเดียวก็คือตรงเครื่องหมายอันนี้ นักเรียนจะต้องเอาหกมาบวกทั้งสองข้างของสมการก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นค่อยนำเก้าเนี่ยมาหารนะคะ ทั้งสองข้างของสมการ โอเคนะอ่ะทีนี้ข้อสองเดี๋ยวครูจะเริ่มให้หน่อยนิดหนึ่งนะคะทำยังไง อันดับแรกนะคะ ข้อสองเนี่ย เราจะต้องทำการกำจัดแปดออกไปก่อนถูกไหม ซึ่งอันเนี้ยมันกำลังลบกันอยู่ เราก็ต้องทำการบวกด้วยแปดนะคะ จะได้ว่า ซี เจ็ด นะคะ ลบแปดอยู่ใช่ไหมตอนแรก ก็บวกแปดเข้าไปนะคะ เท่ากับลบสิบสี่บวกแปดนะคะ อันนี้มันจะได้เป็นเท่าไหร่ลูก มันก็เหลือ c ส่วนเจ็ด เท่ากับอะไรคะ มีหนี้สิบสี่บาท มีเงินแปดบาท นักเรียนก็นับต่อไป จากแปดไปถึงสิบสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็คือห่างกันหกใช่ไหม แสดงว่ายังเหลือหนี้อยู่อีกหกบาท ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ทำยังไงต่อ เราก็ต้องกำจัดเจ็ดนะคะ ออกไป ดังนั้นเราต้องเอาเจ็ดมาหารทั้งสองข้างของสมการค่ะ จะได้ว่า อ่ะเดี๋ยวขออภัยนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้มันกำลังหารกันอยู่ ใช่ไหมอ่ะดังนั้นเราต้องทำการคูณด้วยเจ็ดทั้งสองข้างของสมการนะคะ มันจะได้เป็น c นะคะ ส่วนเจ็ดคูณด้วยเจ็ดนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือลบหกคูณกับเจ็ดนะคะ อันเนี้ยก็ตัดกันได้ถูกไหม ก็จะเหลือ c ตัวเดียวนะคะ เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะคะเจ็ดคูณลบหก เจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดหกสี่สิบสองถูกไหม แต่ว่า นะคะ นักเรียนอย่าลืมว่ามันมีเครื่องหมายลบอันนี้ด้วยนะคะ ถ้ามันมีเครื่องหมายลบแค่ตัวเลขตัวเดียวอะเออคำตอบจะต้องติดลบนะคะ แต่ว่าถ้าเนี้ยมันเป็นลบหกคูณกับลบเจ็ดอะแบบเนี้ยลักษณะอย่างเงี้ยคำตอบมันจะเป็นบวกจำได้เปล่า เออ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ก็เลยตอบว่าลบสี่สิบสองนะคะ อ่า อันนี้ครูทำให้ไปแล้วนะคะ ข้อหนึ่งไปทำเองนะคะ อันนี้ โอเค ทีนี้มาดูข้อต่อมาค่ะ ข้อที่สามนะคะ อันนี้ นักเรียนอาจจะมองว่าครูมันแบบว่างงๆอ่ะ อันนี้ต้องทำยังไงนะคะ จริงๆอันเนี้ยมันก็คือ k ส่วนสามมาแหละนะคะ มันคือ k ส่วนสามมันเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเขาแยกเลขหนึ่งออกมาเฉยๆนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็เลยสามารถมองได้ว่าโจทย์มันคือ ห้าบวก k ส่วนสามเท่ากับแปดนะคะ เนี่ยจริงๆแล้วมันเขียนในรูปนี้ได้นะคะอ่าเดี๋ยวครูขอเขียนให้มันดีๆขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง นะ อันนี้มันคือห้าบวก k ส่วนสามเท่ากับแปดนะคะ ต่อมานะคะเราก็ทำการกำจัดห้าออกไปก่อนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะสลับตำแหน่งกันเนาะ ปกติแล้วอะตัวแปรมันจะอยู่ตัวแรกสุดใช่ป่ะ แต่คราวนี้มันตัวแปรมันมาอยู่ตรงตัวที่สองอีกใช่ไหม เราก็ไม่ต้องตกใจนะ เราทำเหมือนเดิมเลยคือเราต้องทำการลบห้าออกไปนะคะ ขั้นแรกก็เลยจะได้ว่า อ่ะ k ส่วนสาม บวกห้าลบห้าเท่ากับแปดลบห้า นักเรียนก็จะงงว่า อ้าว ครูแล้ว อันเนี้ยทำไม k มาอยู่ตรงนี้แทนล่ะ ก็คือมันสามารถสลับที่กันได้นะคะ สองตัวเนี้ย มันสลับที่เป็น k ส่วนสามบวกห้าเงี้ยได้ เพราะว่ามันมีสมบัติของการบวกอยู่นะคะ เป็นสมบัติสลับที่การบวกนะคะ มันสลับกันได้ อ่า ทีนี้ จากนั้นนะคะห้าก็จะหายไปก็จะเหลือเป็น k ส่วนสามเท่ากับสามถูกไหม ขั้นถัดมาทำยังไง เราต้องการกำจัดสามใช่ไหมคะ อันเนี้ยสามมันหารกันอยู่ดังนั้นเราต้องการ เอาสามที่เป็นตัวส่วนออกไป เราก็ต้องคูณด้วยสามทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้เป็น k ส่วนสามนะคะ คูณสาม เท่ากับสามคูณสาม สามกับสามมาเจอกันลักษณะแบบนี้ตัดกันได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ k เท่ากับ เก้านะคะ k เท่ากับเก้าคำตอบของสมการก็เลยตอบว่าเก้านั่นเองนะคะ เห็นป่ะไม่ยากเลยใช่ไหมลูกอ่า ทีนี้มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ นะคะ ข้อที่สี่เนี่ย เราก็มองได้เหมือนเดิมเลยว่ามันคือ m ส่วนสี่ ครูจะเขียนไงดี เขียนข้างๆดีไหม อ่า มันก็คือมองได้ว่าเป็น m ส่วนสี่ ลบเจ็ดเท่ากับลบสิบนะคะ มองแบบนี้ได้นะคะ ทำยังไงก็ จัดการลบเจ็ดออกไปก่อน โดยการบวกด้วยเจ็ดทั้งสองข้างของสมการค่ะ มันจะได้ว่า m ส่วนสี่ลบเจ็ด บวกเจ็ด เท่ากับ ลบสิบบวกด้วยเจ็ด นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ตัดออกได้เลย เพราะว่าสองตัวนี้นะคะ รวมกันกลายเป็นศูนย์ มันก็จะเหลือ m ส่วนสี่เท่ากับลบสามนะคะ m ส่วนสี่เท่ากับลบสาม ทีนี้ที่เหลือนะคะทำต่อเองนะคะ ข้อนี้ ขั้นที่สองทำยังไงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำต่อด้วยตัวเองนะคะ อ่ะใบ้ใบ้หน่อยละกันเนาะเป็นแนวทางว่าเราต้องการกำจัดสี่ใช่ไหม เราก็ต้องเอาสี่เนี่ยมาคูณทั้งสองข้างของสมการแค่นั้นเองนะคะ อันนี้มันก็ตัดกันใช่ปะเหลือ m ตัวเดียว ส่วนฝั่งขวาสี่คูณสามเป็นสิบสองแต่ แต่แต่แต่เครื่องหมายมันต้องเป็นลบนะคะ เครื่องหมายมันต้องเป็นลบเพราะอันนี้มันติดลบอยู่นะคะอ่ะอันนี้ครูเฉลยไปแล้วนะเนี่ยอ่าดังนั้นนักเรียนต้องไปเขียนลงในช่องว่างด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปข้อห้าลูก ข้อห้านะคะ ก็เจอเป็น อ่าเป็นทศนิยมใช่ไหม เราไม่ต้องกลัวนะคะ เราจัดการตามหลักการของเราเลย ก็คือกำจัดลบ ศูนย์จุดแปด ออกไปก่อนค่ะ มันจะได้ว่า x ลบห้าลบ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมคะ กำจัด ศูนย์จุดแปด ออกโดยการบวกนะคะ บวกด้วย ศูนย์จุดแปด ทั้งสองข้างของสมการนะคะ อ่ะทีนี้ทำยังไงต่อลูก อันนี้ก็จะเหลือ x ส่วนห้าใช่ไหมคะ ทีนี้ หนึ่งจุดหก บวก ศูนย์จุดแปด ได้เท่าไหร่ มาดูกันนะคะอันนี้เดี๋ยวครูทดให้ดูนะ หนึ่งจุดหก บวก ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมลูก อ่ะ แปดบวกกับหกได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสี่ถูกไหม ก็ใส่สี่นะคะ แล้วก็ทดหนึ่ง แล้วฝั่ง อ่า ต่อมานะคะ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองถูกไหม ก็เลยเหลือ สองจุดสี่ นะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อลูก เราก็ต้องกำจัดห้าใช่ไหมคะ โดยการเอาห้าเนี่ยไปคูณทั้งสองข้างของสมการนะคะ มันจะได้ว่า x ส่วนห้านะคะ คูณกับ คูณกับห้านะคะ เท่ากับ สองจุดสี่ คูณกับห้านะคะ ครูเขียนแบบนี้นักเรียนไม่ต้องงงนะ เหมือนครูเคยพูดถึงไปแล้วมั้ง อ่ะ ถ้าครูเขียนแล้วเอาเครื่องหมายที่เป็นวงเล็บเนี่ยมาติดกันลักษณะแบบเนี้ย คือมันกำลังคูณกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าครูไม่อยากใช้เครื่องหมายคูณ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสนกับตัว x อันนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้อันนี้ตัดกันได้ลูก เหลือ x เดียวใช่ไหม อ่ะ ฝั่งขวามือ สองจุดสี่ คูณห้า ได้เท่าไหร่ เรามาทดต่อนะคะ ก็เอา สองจุดสี่ มาคูณห้าเนาะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย สองจุดสี่ คูณห้านะคะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบนะคะ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้าคูณสองได้สิบนะคะ บวกอีกสองก็เป็นสิบสองถูกไหม แล้วอันนี้อย่าลืมว่าใส่ทศนิยมให้มันตรงกันด้วยนะคะ ก็เลยได้ว่า x เท่ากับสิบสองนั่นเองด้วย อ่ะ ข้อห้า คำตอบคือ x เท่ากับสิบสองนะคะ โอเคเนาะ อ่า ทีนี้ข้อต่อมาลูก ข้อหก นักเรียนทำด้วยตัวเองนะ อันนี้ไม่ยากนะคะ ดูจากข้อบนๆได้นะคะ คล้ายๆกับข้อหนึ่งที่เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ข้อสอง อ่ะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง คล้ายๆกับข้อหนึ่งนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ ข้อเจ็ด z ลบแปดส่วนสี่เท่ากับลบห้าทำยังไงนะคะ อันนี้ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นก้อนเดียวกันใช่ไหม แต่จริงๆมันแยกได้นะคะ แบบนี้นักเรียน z มันแยกแบบนี้ได้ลูก z ส่วนสี่ ลบกับแปดส่วนสี่ เท่ากับลบห้า นะคะ มันเขียนแบบนี้ได้ค่ะ เออ มันแยกกันได้นะคะ อันเนี้ยที่มันรวมกันได้เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันเฉยๆนะคะ มันก็เลยสามารถรวมอันนี้กันได้นะคะ รวมตัวเศษได้ ทำยังไงต่อนะคะ ก็ z ส่วนสี่เนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่า แปดหารด้วยสี่เนี่ยมันหารได้ลงตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าสี่คูณสองได้แปดเนาะ มันก็เลยตัดกันเหลือสองนะคะ ฝั่งขวามือก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือได้ลบห้า ทีนี้ทำยังไงต่อลูก อ่ะ เดี๋ยวครูขอขยับไปนิดนึงนะคะ อันนี้ เดี๋ยวมันจะกินข้อแปดนะคะ อืม ทีนี้ทำยังไงต่อนะคะ เราก็จัดการทำเหมือนเดิมเลย นะคะ ก็คือกำจัดลบสองออกไปก่อนนะลูก อันนี้ จะได้ว่า z ลบสี่ อ่ะ z ส่วนสี่ ลบสอง บวกสอง เท่ากับลบห้า บวกด้วยสอง นะคะ อันนี้ตัดกันนะคะ ก็จะเหลือ z ส่วนสี่ ใช่เปล่า เท่ากับ ลบห้า บวกกับสอง ได้เท่าไหร่ลูก มีหนี้ห้าบาท มีเงินอยู่สองบาท หนี้กับเงินนะคะ หักลบกันก็จะเหลือหนี้สามบาทถูกไหม นั่นก็คือลบสามนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ทำไงต่อคะ เรากำจัดสี่ลูก โดยการนำสี่มาคูณทั้งสองข้างของสมการ นะคะ จะได้เป็น อันนี้นะคะ ทีนี้ นะคะ ตัดกันให้เรียบร้อยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ z ตัวเดียวเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะได้เท่าไหร่คะ สี่คูณสามได้สิบสอง แต่ว่ามีลบด้วยถูกไหม ก็คือลบสิบสองนะคะ คำตอบก็คือลบสิบสองนั่นเอง โอเค ไม่ยากเห็นไหมลูกเนี่ย เออ เอาต่อมาข้อแปดนะคะ ข้อแปดเนี่ย ทำเองได้ไหมเนี่ย ข้อแปดเนี่ย น่าจะทำเองได้นะ เดี๋ยวครูจะแยกให้นะคะ แยกให้ไว้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ข้อแปด มันก็จะได้ว่า สิบเอ็ดส่วนเจ็ด บวก p ส่วนเจ็ด เท่ากับสามใช่เปล่า แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันมีสมบัติการบวกอยู่ใช่ไหมคะว่ามันสลับที่กันได้ อันนี้ก็จะได้เป็น p ส่วนเจ็ดบวกกับสิบเอ็ดส่วนเจ็ดเท่ากับสามใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูมาเขียนฝั่งนี้เนาะ p ส่วนเจ็ดบวกสิบเอ็ดส่วนเจ็ดเท่ากับสาม ทีนี้ทำยังไงต่อลูก เราก็จัดการนะคะ ทำให้สิบเอ็ดส่วนเจ็ดหายไปโดยการ บวกด้วย สิบอ่าลบด้วยสิบเอ็ดส่วนเจ็ดนะคะ มันจะได้เป็น p ส่วนเจ็ดบวกสิบเอ็ดส่วนเจ็ดนะคะ แล้วก็ลบด้วยสิบเอ็ดส่วนเจ็ด เท่ากับสามลบสิบเอ็ดส่วนเจ็ดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเหลือศูนย์อยู่แล้วถูกไหม เพราะว่าอันเนี้ยเครื่องหมายมันหักล้างกันใช่ปะ มันก็จะเหลือเป็น p ส่วนเจ็ดนะคะ เท่ากับ สามลบสิบเอ็ดส่วนเจ็ดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะทดให้ดูนะ เพื่อเป็นการทวนเรื่องอ่าเศษส่วนไปด้วยนะคะ ทดข้อแปด สามลบสิบเอ็ดส่วนเจ็ดนะคะทำยังไง เราก็ต้องทำให้ฝั่งเนี้ยตัวส่วนเนี่ยมันเป็นเจ็ดเหมือนกัน โดยการเอาเจ็ดอะคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ที่ครูบอกว่าเศษและส่วนเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ย มันมีหนึ่งอยู่นะคะ มันมีส่วนเป็นหนึ่งอยู่ แต่ว่ามันล่องหนเฉยๆ ก็คือเราอะไม่นิยมเขียนส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันได้เท่ากับสามอยู่ดีเนาะ อ่ะ ก็คือเอาสามเนี่ยมาคูณเจ็ดใช่ป่ะ แล้วก็ตัวส่วนก็เป็นเจ็ด ลบสิบเอ็ดส่วนเจ็ดเนาะ แบบนี้ ทีนี้มันก็จะได้เป็นอะไรคะ มันจะได้เป็นยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ดลบสิบเอ็ดส่วนเจ็ดนะคะ ซึ่งมันก็สามารถยุบตัวส่วนรวมกันได้แล้วใช่ป่ะ ก็ได้ยี่สิบเอ็ดลบสิบเอ็ดส่วนเจ็ดนะคะ จะเหลือว่าสิบส่วนเจ็ดนะคะ ข้อนี้ อ้าว ทำยังไงต่อลูก เราก็มากำจัดเลขเจ็ดตัวนี้นะคะ เพื่อให้ฝั่งเนี้ยมันเหลือ p อย่างเดียวใช่ป่ะ โดยการคูณด้วยเจ็ดทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้ p ส่วนเจ็ดคูณเจ็ด เท่ากับสิบส่วนเจ็ดคูณเจ็ดนะคะ ตัดกันได้เลยค่ะ ก็จะเหลือ p เท่ากับสิบนะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายลูก อ่า ข้อนี้นะคะ ต้องใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะให้เรียนทำเองเนาะ แต่ว่าบางคนอาจจะลืมเรื่องเศษส่วนไปแล้วนะคะ ก็ถือโอกาสทวนไปเลยเนาะ อ่า ทีนี้มาดูข้อเก้าค่ะ ข้อเก้านะคะ เราก็ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มันแค่เป็นเศษอ่าเป็นทศนิยมเฉยๆเนาะ ถ้านักเรียนกลัวงง นักเรียนสลับตำแหน่งก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ อ่ะสลับตำแหน่งได้นะลูก เราจัดการลบทั้งสองฝั่งด้วยอะไรคะ อันนี้ ลบด้วย หนึ่งจุดสี่ ถูกปะ เท่ากับ สามจุดเก้า ลบ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เออ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วยังไงต่อลูก มันก็จะเหลือ y ส่วนหกใช่ไหม อันนี้ ตัดกันนะคะ ก็จะเหลือ y ส่วนหก ส่วนฝั่งนี้นะคะ สามจุดเก้า ลบ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เดี๋ยวมาทดก่อนเนาะ อันนี้นะคะ ก็ ทด ข้อเก้านะคะ สามจุดเก้า ลบ หนึ่งจุดสี่ นะคะ สำคัญเลยคือจุดทศนิยมต้องตรงกันนะคะ อย่าลืมนะ อ่ะ เก้าลบสี่เหลือห้าใช่ปะ สามลบหนึ่งเหลือสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สองจุดห้า นะคะ ทำยังไงต่อลูก เราก็ต้องกำจัดหกนะคะ เราก็ต้องกำจัดหก โดยทำยังไงคะ คูณด้วยหกทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้เป็น y ส่วนหกคูณหก เท่ากับ สองจุดห้า คูณด้วยหก นะคะ เอาอันนี้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เหลือ y ตัวเดียว แต่ที่มีปัญหาก็คือ สองจุดห้า คูณหกเนี่ยแหละ เราต้องมาทดนะคะ สองจุดห้า คูณด้วยหกจะได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ดูพร้อมครูนะ หกคูณห้าได้สามสิบใช่ไหม ก็ใส่ศูนย์ทดสามนะคะ หกคูณสองได้สิบสอง บวกอีกสามก็เป็นสิบห้า ถูกปะ แล้วก็ใส่จุดหนึ่งจุดนะคะ ให้มันตรงกับอันนี้เนาะ ดังนั้นนะคะ ก็เลยจะได้ว่า y เนี่ย มันคือสิบห้านั่นเอง นะคะ y คือสิบห้านั่นเอง เราก็เขียนว่าสิบห้าในช่องนี้นะคะ ให้เรียบร้อย อ่า ข้อสุดท้ายแล้วลูก ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูข้อที่สิบนะคะ ทำยังไงเอ่ย เราก็ อ่า เขียนแบบนี้นะคะ ก็ได้ นักเรียนจะได้ไม่งงนะคะ มันคือ m ส่วนสอง ลบสามส่วนสี่ เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่ นะคะ พื้นที่มันมีจำกัดเนาะ เอางี้ เดี๋ยวครูเขียน ข้างล่างดีกว่า อ่ะ ข้อสิบนะคะ อันนี้ทดข้อสิบ มันคือ m ส่วนสองลบสามส่วนสี่เท่ากับ เดี๋ยวนะลูก เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่นะคะ เออ มันมองงี้ได้เลยนะ อ่ะ ทำยังไงคะ เราก็จัดการบวกลบ อ่า บวกด้วยเศษสามส่วนสี่ทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้ว่า m ส่วนสองลบสามส่วนสี่บวกสามส่วนสี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งบวกเหมือนกันนะคะ บวกสามส่วนสี่เหมือนกันเลย อันนี้กับอันนี้ลูกตัดกันได้เนาะ มันก็จะเหลือ m ส่วนสองใช่ปะ ทีนี้ฝั่งขวามือเหลืออะไรนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่าอันเนี้ยนะคะ ตัวส่วนเท่ากัน ดังนั้นเราก็สามารถเขียนแบบนี้ได้เลยลูก ลบหนึ่งส่วนสี่บวกสามส่วนสี่เนี่ย เราสามารถเขียนแบบนี้ได้ค่ะ อ่ะ สลับที่กันก่อนละกันเนาะ จะได้แบบดูง่ายขึ้น มาสลับที่กันได้นะนักเรียนนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันบวกกันอยู่เห็นปะ อ่ะ สลับที่กันแล้วไงต่อนะคะ เรายุบรวมตัวส่วนได้ เพราะว่าส่วนมันเท่ากัน ก็จะเหลือสามลบหนึ่งส่วนสี่นะคะ สามลบหนึ่งก็คือสองส่วนสี่ถูกไหม อ่ะ สองส่วนสี่คืออะไรนะคะ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เราสามารถเอาสองเนี่ยมาตัดทั้งบนทั้งล่างได้นะคะ สองหารสองเหลือหนึ่ง สองหารสี่เหลือสองนะคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อลูก ถัดมานะคะ เราก็ต้องกำจัดสองออกไปใช่ไหม โดยการคูณนะคะ โดยการคูณจะได้ m ส่วนสองคูณสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสองค่ะ สองกับสองอันนี้ตัดกันได้ลูก ก็เหลือ m นะคะ แล้วก็นี้เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับสองก็ตัดกันได้อีกนะคะ เหลือหนึ่งนะคะ เหลือหนึ่งอ่ะ พูดให้เคลียร์นิดหนึ่งนะ จริงๆแล้วที่ครูบอกว่าตัดกันได้อะ จริงๆมันคือหารกันได้นะคะ หารกันแล้วเหลือหนึ่ง หนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะไปคูณกับอะไรอะ มันได้ค่าเดิมอยู่แล้วใช่ป่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมเขียนแค่นั้นเองนะคะ อ้าว ทีนี้คำตอบสุดท้ายคืออะไร คำตอบสุดท้ายก็คือหนึ่งนั่นเองค่ะ โอเคเนาะ ทีนี้ข้อที่เหลือนะคะ ที่ครูวงไว้นะคะ ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ มีประมาณสามข้อเนาะ อ่ะ ถ้านักเรียนทำแล้วสงสัยนะคะ ทำแล้วสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้มันทำยังไงต่อนะคะ ทำแล้วทำต่อไม่ได้ก็ให้ทักมาหาครูได้เลยนะคะ โอเคนะ